ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทียนมงคลจักรวาลนะคะ ดูดวงชะตาทั้ง สิบสอง ราศีนะคะ ก่อนจะเข้าไปฟังอย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามให้กับ ช่องรายการเทียนมงคลจักรวาลนะคะ แล้วก็วันนี้ อาจารย์อยู่ยังณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ยอดเขาเลยนะคะ จังหวัดเชียงใหม่พระพุทธบาทสี่รอย ตรงนี้ก็เป็นลานวิหารโบสถ์นะคะ รอบพระอุโบสถก็เป็นพญานาคล้อมพระอุโบสถไว้ อาจารย์ก็ นำพลังดีๆ พลังแห่งจักรวาลนะคะ พญานาคผู้ดูแลปกปักพระพุทธศาสนานะคะ ก็เลยนึกถึงในชาวราศีมังกรนะคะ อาจารย์มาทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีมังกร ดูดวงประจำเดือนสิงหาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามนะคะ แล้วก็ถ้าจะดูดวงส่วนตัวทักในไลน์ส่วนตัวของอาจารย์นะคะ ในชาวราศีมังกร และปีนี้เป็นปีของท่าน ปีที่ท่านจะทรงพลังมากนะคะ ต้องบอกว่าพลังในเรื่องของการงานหัวคิดนั้นมามากมายเหลือเกิน และในเดือนสิงหาคมเดือนที่เราพร้อมท่านพร้อมที่จะทำการใหญ่ เพราะฉะนั้นถ้าในชาวราศีมังกรที่ได้คิดในเรื่องของการงานไตร่ตรองมาดีอยู่แล้ว จะบอกเลยว่าอาชีพที่เกี่ยวกับพรสวรรค์ อาชีพที่ท่านรักนะคะ จะสามารถที่ทำแล้วก็ต่อยอดให้มันยิ่งใหญ่ได้ โอกาสใหม่ๆจะเข้ามา คนดีๆจะกลับมา กัลยาณมิตรก็จะมาถึงท่านนั่นเอง มาหาท่าน คนดีก็มาเจอกัน ในเรื่องของการเงินนั้นก็บอกว่ามีเงินเข้ามาแปลกๆ มีรายรับรายรับแบบไม่คาดฝัน โดยเฉพาะหนี้สงสัยจะสูญไปแล้วนะคะ ได้กลับคืน หรือไปได้เอาสินค้าที่เราคิดว่าขายไม่ได้แล้วกลับมาขายได้ หรือใครที่กำลังจะขายที่ดิน บอกขายมานานแหละ ก็จะขายได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินเดือนสิงหาคมมีโอกาสได้จับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านนั่นเองตามหน้าบุญของท่านด้วยนะคะ และในชาวราศีมังกรในเรื่องของความรักท่านจะมีโอกาสได้เจอรักที่ หวังดีกับท่าน ฟังดูแล้วอบอุ่นใจมากๆนะคะ และในความรักที่มาในลักษณะ เราร้อนใจ เราหมดทางออกแต่คนรักช่วยคลายปัญหาได้มีความรักคนมาอุปถัมภ์เพราะฉะนั้นในความรักต่างประเทศความรักคนที่ทำงานเก่าๆคนเก่าๆกลับคืนมาคนที่มีอายุมากกว่าเรามา support ในเรื่องของความคิดและการดำเนินชีวิตการให้กำลังใจมีสังคมดีๆสังคมดีๆเกิดจากมิตรดีๆแล้วก็พัฒนากันเป็นความรักได้แต่สำหรับคนที่ คบกันมาเป็น ครอบครัวนานแล้วก็จะต้องบอกว่าจะมีความสมัครสมานสามัคคีและเข้าอกเข้าใจเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นนั่นเองเรียกง่ายๆพูดกันตรงไปตรงมาคือท่านจะหงุดหงิดน้อยลงนะคะทุกอย่างจะราบรื่นขึ้นนั่นเองนะคะและในดวงชะตาของท่านงานที่เป็นเทคโนโลยีงานต่างประเทศงานแดนไกลโอกาสใหญ่ๆกำลังมีมา งานสื่องานที่เกี่ยวกับเสื้อผ้าอาภรณ์นะคะแล้วก็งานที่เป็นเกษตรกรเกษตรกรรมอย่างเงี้ยส่งผลดีกับท่านมากๆนะคะแล้วก็อีกเรื่องพวกอาชีพประมงนั่นเองนะคะและในดวงชะตาของท่าน นะคะในเรื่องของสุขภาพระมัดระวังเรื่องเดียวนะคะในเรื่องของการปวดเมื่อยเนื้อตัวนะคะผิดปกติมากๆในช่วงวันโกนวันพระนะคะหรือในเวลาที่เราไปยังสถานที่บางที่ติดอาถรรพ์อะไรบางอย่างนะคะมังกรจะรู้ได้เลยกลับมาเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวเป็นพิเศษนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพในเรื่องนี้นะคะแต่อาจารย์จะบอกว่ามันเตรียมน้ำมนต์ของครูบาอาจารย์หรือตามวัดวาอารามที่ท่านเคารพนับถือไว้อาบช่วงวันพระนั่นเองจะช่วยได้เดือนนี้นะวันพระอันหนึ่งอาทิตย์จะมีหนึ่งครั้งก็เตรียมไว้สี่ขวดนั่นเองนะคะเป็นความลับเลยใส่ฝักขมิ้นส้มปล่อยไปช่วยได้นะคะเป็นการล้างพลังงานที่ติดอาถรรพ์นั่นเองนะคะใส่มะกรูดลงไปด้วยนี่ก็เป็นตำรับตำราของวิชาที่ครูบาอาจารย์สั่งสอนไว้นะคะช่วยให้ล้างเรื่อง อ่าเกี่ยวกับไปโดนทำเสน่ห์หรือทำยาแฝดมาอะไรต่างๆก็จะช่วยได้นะคะและถ้าถามถึงเรื่องโชคลาภจะได้จากที่ไหนได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะคะหรือคนที่จากไปแล้วจากตายนั่นเองหรือครูบาอาจารย์เลขอายุของท่านนะคะเพราะฉะนั้นในดวงชะตาของท่านมีโอกาสมีโชคมีลาภการเงินการงานขยับไปในทิศทางที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นเป็นเดือนที่ท่านสุขกายสบายใจนะคะเพราะฉะนั้นอย่าจมอยู่กับทุกข์อย่าคิดว่าทุกข์นั้นจะอยู่กับเรายาวนานไม่มีอะไรอยู่กับเราจีรังยั่งยืนแม้กระทั่งความทุกข์ก็ตามนะคะความสุขก็ต้องมีมาทำจิตใจให้เบาสบายพร้อมรับ กับเงินทองและความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นนะคะ ใครน้อมรับพลังบุญอันนี้ กดแชร์ กดติดตาม ขอให้ได้พลังบุญไปพร้อมกันค่ะ